เครดิตเพราะ ตอนหลังมันก็ผมก็แค่นิดนึงแล้วก็
ผม
ก็
รีบ
ราคาไม่ดี
พอดีกว่าผมจะเสร็จงานที่บ้านผมก็รีบๆมาผมไม่นึกว่าท่านมาด้วย เนี่ย
เครดิตเพราะ ตอนหลังมันก็ผมก็แค่นิดนึงแล้วก็
ผมรีบ
ราคาไม่ดี
พอดีกว่าผมจะเสร็จงานที่บ้านผมก็รีบๆมาผมไม่นึกว่าท่านมาด้วย เนี่ย เอออยากอยากอยากเห็นอะไรอยากจะเห็นอะไรที่แตกต่างบ้างกับชีวิตประจำวัน
ข้างในข้างหนึ่งมัน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมที่ผมมาแบบนี้นะ ครั้งแรกในชีวิต ไม่เคยดูไม่เคยมาเลยนะ
และสุดท้ายก็คือความสุข อันนี้เป็นสโลแกนอ่า เป็นสโลแกนของสวนแล้วก็สโลแกนของการ
เอออยากอยากอยากเห็นอะไรอยากจะเห็นอะไรที่แตกต่างบ้างกับชีวิตประจำวัน
ข้างในข้างหนึ่งมัน
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมที่ผมมาแบบนี้นะ ครั้งแรกในชีวิต
พอดีแล้วก็
ไม่เคยดูไม่เคยมาเลยนะ
และสุดท้ายก็คือความสุข อันนี้เป็นสโลแกนอ่า เป็นสโลแกนของสวนแล้วก็สโลแกนของการ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอาครับเชิญเชิญ มันเป็นลูกหลังครับแต่ว่า
ผสมดินลูกรัง
มันเป็นลูกหลังคน
ส่วนใหญ่เป็นพันธุ์อะไรที่ท่านท่าน
อ่าตอนนี้ที่หลักๆก็คือสาลิกานำครับ
สาลิกาน
แล้วก็มีพันธุ์หมอนทองชะนี
ำอ๋อ
แล้วก็มีหลงลับแลมูซังคิง
มูสังคิง
ออร์แกนิกอะมันไม่เป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้าเป็นออร์แกนิกเราต้อง ต้องเราไม่ใส่ปุ๋ยวิทยาศาสตร์ เราไม่ฉีดยาฆ่าแมลง ใช่ไหม
บรรยายก่อน
ถ้าเราไม่ทำงานเราไม่ทำอะไรทำหรือไม่ทำถ้าเราไม่ทำ คนขยันสร้างงาน คนขี้เกียจสร้างปัญหา คนขี้อิจฉาคือไม่ทำอะไรเลยเพราะเราต้องเป็นคนทำถ้าเราไม่ทำถ้าผมไม่ทำเกษตรอย่างนี้ผมไม่ดูแลอย่างนี้ผมก็เอาตัวไม่รอด ผมก็มี
คนเดียวคนเดียวเลยเหรอ
ครับกับกับสองคนลูกชาย
ลูกชายสองคนพี่น้อง
หลักการที่เราจะทำให้แหอยู่ก็ยึดหลักนะครับ การกินเก็บต่อเสียบการ อ่าเพราะ เพราะเรา ใช่ไหมทำการ